วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นอีกเช่นเคยนะ โอเค จึ๊บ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  ลุยกันต่อเพื่อนๆ มีฟอร์เรน มีเอมิลี่ แบบนี้เล่นสู้ได้เลยนะครับ มีฟอร์เรโน่สามบ้าน โอเค ดูของชิ้นนี้ก่อนว่าเป็นไรนะ แล้วเราก็ค่อยไปจัดตัวแก้วที่หลังนะครับ ล่างล่างใส่เกราะนะตอนนี้นะครับ ล่างใส่เกราะโอเคครับกระทาใบชิ้นแรกถือว่าแย่นะครับ ตรงนี้ แต่ก็ไปกันต่อเว้ย อย่าหยองอย่าเหยิงสูตรโบราณมี โอ้เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าบ้านอื่นเล่นเล่นอะไรนะ แต่ผมคิดว่าบ้านฟอเรนติโน่เขาเล่นสู้อยู่แล้วนะ ผมยังไม่รู้ว่าเขามีอะไรไงตอนเนี้ยที่ผมเครียดอะ รอยเลือดอะ อัพสี่ทุกบ้านเลยว่ะ คือผมคิดแล้วล่ะว่าผมจะต้องโดนสภาพนี้นะครับ ขอสักตัวได้ปะ โอ้แทงไม่เข้าเลยดีแล้วที่ผมขายตัวไปหมดนะทุกคน คือตานี้แม่งไม่มีคนเล่นสู้ ไม่มีคนเล่นยอมเลย เอานะครับทุกคนเทคนิคตานี้ผมว่าไม่น่ายากแล้วนะครับ วิธีเล่นง่าย ๆ ก็คือว่าเราก็ขายตัวทิ้งนะ แล้วก็ลงตัวกากๆไปตัวหนึ่งนะครับ ก็คือดาซี่นะครับ วางเลยนะ ดาซี่ตัวเดียวผมว่าน่าจะสู้ใครไม่ได้นะครับตอนนี้ของไม่ต้องใส่ด้วยนะ เรียวๆไปเลยนะครับ ยังไงเราก็ต้องแพ้ต่อเนื่องสามครั้งนะรอบนี้เพราะว่าคนเล่นสู้กันเยอะ ผมว่าเราชิงโอกาสในการยอมแพ้เจ็ดรอบแปดรอบเก้ารอบได้สบายนะตอนนี้ อือฮึ ผมว่าเราชิงความได้เปรียบตรงจุดนี้ได้ง่ายๆเลยครับ โอเค อืมโอ้โห เจ็บอยู่นะ ถือว่าเจ็บอยู่นะครับ จุดนี้นะ โอ้โหบางจี๊ดบางเจ็บบางตะเข็บบางตะขาบนะจังหวะนี้ งอมซื้องอมซื้อโอ้โหได้ยอนว่ะทุกคนแต่ซื้อยอนไม่ได้นะครับก็ต้องปล่อยจอยไปนะตอนนี้นะครับ ยังไงเราต้องแพ้ต่อครับถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้คนเล่น เฮ้ยทำไมคนนี้เงินเยอะกว่าผมอ่ะ ผมงง คนนี้เขามีเงินเขามีเงินสี่สิบห้าบาทเงินบั๊กแน่เลยครับ จริงๆ เงินน่าจะบั๊กนะอันนี้นะผมว่าเงินเขาน่าจะบั๊กแล้วนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยระยำตามบอลครับตอนนี้ โอ้โอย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 เอาเรื่อง แบบนี้งอมซื้อ อือหือไม่ไหวเลยว่ะทุกคนงอมมากเลยครับตรงนี้ อือฮึ โอเคครับตอนนี้เราต้องลงตัวไปตีคีปแล้วนะครับผมถ้าเราไม่ลงตัวตอนนี้ก็ไม่รู้จะลงตอนไหนนะ เฮ้ย ฮายาเตะดาซี่ครบเซตครับผม จบรอบนี้เรายังต้องแพ้ต่อนะทุกคนอย่าลืมนะเรายังต้องแพ้ต่อไปนะครับโอ้พอเรโน่สองดาวเต็มเลยคือผมคิดว่าจุดเริ่มต้นที่ดีคือการที่ทำให้ stack เงินเราสวยๆนะ ผมสังเกตหลายครั้งแล้ว stack เราเสียเมื่อไหร่คือโดนเมื่อนั้นนะครับ โอเคไกอาถือว่าโอเคเลยนะ ถ้าเราแพ้ได้อีกตาหนึ่งอ่ะผมว่าโอ้โหสุดยอด บาโบเลย จริง อืมโอเค ประมาณนี้ครับ ไกอายังไม่ต้องใส่นะทุกคน แพ้รอบนี้แล้วเราค่อยขึ้นเวลยาวๆนะครับผมอาจจะไม่ลงเงินหนึ่งบาทนะเพราะว่าจะใช้เป็นอ่าเทคนิคไม่โลตัวหนึ่งบาทเลยนะครับแล้วก็เล่นยอมแพ้จนถึงรอบสิบไปเลยนะอาจจะไม่ใช่ตาบัตรอัพดาวแต่คิดว่าน่าจะขึ้นเวลเร็วนะครับ อืม อืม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  ไป เหมือนที่ผมบอกไปนะเราจะไม่โลตัวนะครับ โอ้โห ยับดิรออะไรอะผมโดนเหลือทุกตัวหลายรอบแล้วนะเนี่ยเหลือเลือหกสิบเก้า หนึ่งบาทเราจะไม่โลเลยนะเงินหนึ่งบาทเราจะไม่เสียเลยนะครับ ถ้าเราอยาก stack สวยเงินหนึ่งบาทไม่จำเป็นเลย ของมานา สมุดเขียวออฟมาใจ โอ้จริงๆตอนนี้หยิบสมุดเขียวดีนะครับแต่ผมกลัวว่าถ้าเกิดเราเล่นสมุดเขียวแล้วเราชนะต่อเนื่องมันก็จะไม่ดีไงทุกคนเออ เรายังแบบ มั่นใจในการเล่นของเราอยู่ไงตอนเนี้ย อืม ไออาร์ไออาร์คิวเลนแล้วกันครับ ผมผมเชื่อว่าถ้าผมหยิบสมุดเขียวมาผมจะชนะนะ อันนี้คือผมไม่โลไม่อะไรนะครับผมค่อยๆขึ้นเวลไปเรื่อยๆนะทุกคน ถ้ามันแพ้จนเหลือเลือดสามสิบสี่สิบก็ไม่เป็นไรนะครับผมมั่นใจว่าเรากลับมาได้แน่นอนนะรอบนี้นะ เล่นตามแผนที่วางไว้ไม่มีพลาดแน่นอนทุกคน เล่นตามแผนอย่าด้นสดก็พอรอบเนี้ย โหถ้าชนะผมถ้าชนะรอบนี้ผมหยิบสมุดเขียวเลยนะ ถ้ารอบนี้ชนะผมต้องหยิบสมุดเขียวแล้วอะไม่ไหว โอเคแพ้แล้วสวย โอเคสวยงามไม่โลไม่อะไรนะครับ ไม่โลไม่อะไรทั้งสิ้นนะ ตัวสองดาวไม่อัพด้วยนะครับเดี๋ยวไปชนะนะทุกคน ไม่อัพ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 อะไรทั้งนั้นอ่ะตอนเนี้ยจริงๆนิ่งๆไว้เลย ปล่อยยาวนะครับปล่อยจอยาวเลยนะ โอเคโอ้โห น่าจะเจ็บหนักอยู่นะรอบนี้ รอบนี้ผมน่าจะเหลือประมาณห้าสิบหรือเปล่าโอ้น่าจะเหลือต่ำกว่านั้นว่ะทุกคน ไม่ใช่แค่ห้าสิบแล้ว ห้าสิบสามโอเครอบต่อไปเหลือสี่สิบ สี่สิบพอได้เล่นอยู่นะรอบนี้ สี่สิบพอได้เล่นอยู่นะครับ ลงไวโอเลตแล้วกันครับเพราะว่าผมไม่อยากพลาดนะ เออจริงๆลงยอนไปก็ได้นะยอนผมว่ามันก็ไม่ได้เก่งนะครับ ของไม่ต้องใส่ก็น่าจะโหดอยู่ โอเค จบรอบสิบเราขึ้นเวลเก้านะครับแล้วก็เดี๋ยวของรอบของอันเนี้ยเราค่อยเลือกว่าจะหยิบม้าหรือหยิบเป็นสมุดให้ม้าหรือหยิบอะไรนะโอ้สบายเลยรอบนี้เจอเข้าโอ๊ตยังไงก็แพ้ โอ้ยอนยิงกระท้อนไม่เข้าเรียบร้อยยอนเรียบร้อยโอ้ยเคลียร์แล้ว ชิบหายแล้วมึงเอ้ย โอเค พอเล่นแทงเออสวยจัด แพ้ต่อเนื่องสิบรอบแบบสกู๊ปสกิปสกัปครับ เทคนิคไม่โลตัวหนึ่งบาทนะ โหดมากครับ หลังจากนี้เราสามารถกลับมาชนะได้แล้วนะทุกคนนะ เออหลังจากนี้เราสามารถเล่นให้มันกลับมาชนะได้แล้วนะครับไม่ต้องไปทำเหมือนเดิมแล้วนะ อืมของมานายังไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวจบรอบนี้ผมเทขึ้นเวลเวลเวลแปดเลยแล้วก็โลนะ ถ้าเจอม้าเลยเราก็หยิบสมุดเขียวมาเล่นเลยนะครับ เล่นง่ายๆนะ รอบนี้ สบายๆจริงๆผมว่าผมจะหยิบสมุดเขียวอยู่แล้วอะเพราะว่าโอ๊บผมถ้าได้โบเคนอะผมถึงจะหยิบโอ๊บนะ เล่นง่ายๆครับ โอเค โอเคได้สร้อยเลือดชักจะไม่ดีแล้วดิแบบเนี้ย เชี่ยไม่ดีแล้วทุกคนมาหนึ่งนะ นี่ไงทุกคนผมบอกแล้วเทคนิคเจอม้านะ ผมบอกแล้วนะผมร่ำเรียนมาตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้วนะครับทุกคนครับดู ดูจำนำไปใช้นะครับตอนนี้ ยอนไม่น่าให้เล่นนะเล่นเป็นนี่ดีกว่า โอเคฟอเรนติโน่ด้วยนะครับโอ้โห แข็งไหมทุกคนว่าแข็งไหมตอนนี้ โคตรแข็งเลยนะรอบนี้นะ ผมเล่นสบายอะรอบนี้ม้าม้าแท้งอะไรด้วยนะครับ น่าจะไม่มีใครเอาม้าลงนะต้นเกมนะครับ เราได้ม้าตั้งแต่รอบสิบเอ็ดอะเทคนิคนี้คือเทคนิคเจอม้ารอบสิบนะ แต่คือเราต้องเราต้องขึ้นเวลแปดให้ทันนะครับถ้าเราขึ้นเวลแปดไม่ทันก็จะจะไม่เจอนะตอนนี้นะ โอเคสวยงาม หลังจากนี้ผมน่าจะชนะยาวๆแล้วนะบอลเก่งกี้โอเคไปกันต่อทุกคน ได้อะไรก็ได้นะชิ้นนี้นะครับ มานาต่อครับได้ออฟมาใจหรือทอย ออฟมาใจใส่เบต้าจบกันฉันรักเธออย่างนี้ โอ้ยอีสีอีสีอี โอเคไม่มีอะไรครับ ไปกันต่อนะตานี้ ยังไงม้าผมว่าม้ามันค้ำฟอเรนติโนอยู่อยู่แล้วเว้ยม้ามีเลือดเท่าไหร่วะ ม้าสตาร์ทอยู่ สี่พันหกร้อย บวกอันนี้อีก สองพันสี่ร้อย สี่พันแปดร้อย อุ้ยเฮียรับฟอเรนสบายเลยตาเนี้ย โหรับฟอเรนสบายบือเลยทุกคนเกมนี้ easy เลย อือหือ รับสบายเลยครับโอ้โหสบายอ่ะใครก็ได้อ่ะตอนเนี้ย โอ้โหจะใครจะใครก็โดนหมดแหละจริงๆบองเก่งกี้ ตุ้ม เป็นไงอ่ะ เจอตัวห้าบาทสองตัวตั้งแต่รอบสิบสองอ่ะใครไหวก็ไหวนะ ผมบอกเลยโดนหลุดหมดอ่ะตอนเนี้ย มา โอ้เปต้าสามดาวอ่ะทุกคนมีสิทธิ์นะเนี่ย อือหืออยากเล่นเปต้าสามว่ะ อืม ลิเลียออกดีกว่า แต่ลิเลียมันเก่งนะทุกคน อ่ะผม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 ขอล็อกไว้ก่อนแล้วกันเผื่อลิเลียสองดาวนะครับผมไม่อยากไปด้อยค่ามันนะลิเลีย ผมว่ามันมันมีความเก่งของมันอยู่เว้ยลิเลีย ล็อกไว้ดีกว่า ล็อกไว้ไม่เสียหายชนะรอบนี้อาจจะมีเงินซื้อสองตัวเลยก็ได้ครับ ลิเลียมันเก่งอยู่แต่เราต้องใช้ให้เป็นแค่นั้นเองครับ พาโบ เรียบร้อย เรียบร้อยหมาโดดจบเลย บองเกงกิบองเกงกิ บองเกงกิ บองเกงกิโอ้โหไม่ทันได้ใช้ว่ะจบแล้วทุกคน อีสีอีสีอีนะตานี้นะ เปต้า ลิเลียผมขอล็อกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมได้ใช้ต่อแน่นอนนะลิเลียนะ ผมไม่รู้นะครับบ้านอื่นมันจะแก้เรายังไงนะ แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าถ้าเราเจอบ้านนาคอสบ้านเนี้ยผมว่าผมก็สู้ได้อะเพราะนะเพราะว่าม้าผมมันก็ คือม้าผมมันขาดแค่ขวานนะทุกคนจริงๆสบายๆอยู่มั้ง โอเคเป่าเหลี่ยมโอ้โหสวยจัด ดูเป่าดิโดนทุกตัวเลย เรียบร้อยดิรออะไรอะ บอลเกงกิลูกนึงสวยงามตึ้ม เรียบร้อยทุกคน ลิเลียโหดมากนะตอนนี้นะ เนี่ยเวลาเราเจอตัวห้าบาทก่อนคนอื่นอะปกติคนอื่นจะเจอแค่ตัวสี่บาทใช่ป่ะพอเราเจอตัวห้าบาทก่อนคือเราเล่นง่ายที่สุดแล้วครับ แล้วเงินเรามันเหลือโลตั้งแต่ต้นแล้วไง เนี่ยดูดิ เนี่ยเปต้าดูดิไป นาคอสอารูดินอะไรดูดิ อารูดินผมไม่เล่นแล้วซื้อนาคอสอันนี้ขายด้วยนี่ ดูทุกคนดูความดูความโหดนี่ รอบนี้ขาดแค่โอเมนนะครับได้โอเมนมาไหลลื่นไหลเลยอ่ะตาเนี้ย อืมตานี้แม่งแข็งจริง ตอนนี้แข็งจัดทุกคนเปต้าสองตัวคิดดูดิ อุ้ยฮายาเตะสามก็มาดิพ่อหนุ่ม ฮายาเตะสามหรอ ถ้าเราวางตัวแข็งๆยังไงก็รอดนะครับรอบนี้นะ บัตรรับดาวอีกโอ้โห โอ้โหตอนนี้บัตรรับดาวอีกทุกคนเอาไงวะรอบนี้ โอ้ยเอาวะทุกคนไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้วเว้ย เราต้องเลือกสิ่งที่สิ่งที่พาเราไปข้างหน้าได้เว้ยตอนนี้ เปต้าสองตัวดีไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับถ้าบ้าน carry เยอะเราเล่นเป็น for sup แต่ถ้าบ้าน carry น้อยเราเล่นเป็นโอเคบ้านบ้านแคไอ้นี่น้อย เล่นเป็นอย่างนี้ละ สวยสุดละ เดี๋ยวหาขวานมาเล่นนะครับตรงนี้ บ้านนาคอสเปิดลำเหรอนาคอสเปิดลำก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น สวยนาคอสลำ นาคอสลืมอะไรไปวะวะ ผมว่านาคอสลืมอะไรไปอย่างนะตาเนี้ย อุ้ยเชี่ยสวยไรสัตว์จะแตกเหรอ โอ้โหทุกคนผมโดนว่ะ นาคอสแม่งลำโหดจริงเฮียม้าผมมันไม่มีของกันนะมันเลยล้มง่ายนะครับเดี๋ยวผมเอาไกอาใส่เปต้าก่อนนะทุกคน นี่ โอ้โหเรียบร้อยเลย ไกอาเปต้าม้าทอยโอ้โหตานี้ เดี๋ยวเราหาเปต้าสามดาวด้วยนะทุกคนนะเกมนี้นะครับผมคิดว่าตานี้เล่นฟอร์ซับน่าจะจบได้นะ โอเค ขึ้นเวลครับไปกันต่อนะ รอบนี้ กำลังดูดูอยู่ว่าจะ อ๋อเราอันนี้มาโบเคนดึงหลัง มาโบเคนดึงหลังโอเค โอเคครับผมไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงไงแก้แบบนี้น่าจะโออยู่ อือฮึ โอเค โดดโอเคสวยครับ เฮ้ย ม้าผมล้มเฉย ทุกคนไม่ได้แล้วอย่างนี้ผมต้องยัดของนาคอสแล้วครับ ม้าผมโดนได้ไงก่อนเฮ้ยพ่อหนุ่ม โอเคมีขวานแล้วดีใจว่ะ เอาลิเลียออกก่อนลิเลียแม่งเหมือนจะเก่งนะแต่มันก็ไม่เก่งว่ะมัน มันเหมือนมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอะทุกคนจริงๆ โอเค กำลังคิดอยู่ว่าเอาของให้นาคอสดีไหมวะ เพราะว่าฟอร์ซับแม่งเยอะจัดนะ อืม อาจจะเปลี่ยนของยัดให้นาคอสแล้วก็เอาเพต้ากันไว้อย่างนี้ ประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้ดีกว่าลิเลียขายด้วยลิเลียไม่ได้เล่นแล้วผมว่าลิเลียมัน อืมมันเชิงไม่ค่อย เชิงไปเวไม่ค่อยไหวนะครับอันนี้โยกม้ามารับมารับเอ่อ มาหลอดนะโยกม้ามารับมาหลอดนะครับ สวยโอเค พอเราเปลี่ยนไปเล่นนาคอสแล้วเก่งขึ้นเลยนะตอนนี้ดูดิ มาดี มาดีนาคอสโหดจัดนาคอสโหดจัดตวัดเข้าหน้าไปดิมาแล้ว รอบนี้ ค่อยๆขึ้นไปครับขาดดวงตาอีกตัวนึงโอเค ได้ดวงตาอีกตัวนึงจริงจริงๆเราเอาเปต้าออกตัวนึงก็เล่นสี่ตาเก่งกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเล่นแบบที่คิดเลยทุกคนเพราะว่าสี่ตามันแรงกว่าเยอะเยอะเยอะแยะเลย โอเค carry อยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวเราโยกมาซ้ายนะ รอบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณนะครับอันนี้การหลังก่อนเผื่อมีคนดึงหลังนะคือเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีคนดึงไหมอ่ะแต่กันไว้ก่อนไม่เสียหายนะ กันไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับบาโบรบาโบร บาโบรเรียบร้อยครับสามดาวแล้วไงอะครับ อือหือ หลบ นี่ไงหลบฟินิกสามหรอมาดิ ฟินิกสามพญาสาม เดี๋ยวเจอพญาเปต้าสามตอนเนี้ย อืมขึ้นเวลให้ไวเลยสี่ขวานต้องมาแล้วปะเกมนี้ สี่ขวานต้องเข้าแล้วว่ะทุกคน โอ้ตอนนี้เปต้าเหลือตัวสี่ตัวผมว่าถ้าเราเก็บเงินสี่สิบแล้ว roll ไปเรื่อยๆอ่ะอาจจะเจอเปต้าสามดาวนะรอบนี้เพราะว่าตอนนี้ผมไม่กังวลนาคอสฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับเพราะเราชิวจัดแล้วนะ อีสีอีสีอี จริงๆถ้าผมเก็บบัตรอัพดาวไปอัพเปต้ามันก็สามดาวแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าเราควรจะต้องมีตัวค้ำก่อนที่เปต้าจะสามนะผมว่าเกมนี้เปต้าสามอยู่แล้วเนี่ยเผื่อๆตอนนี้เราได้บัตรอัพดาวยัดเปต้าสามดาวเลยนะ บราโบ ไฮยาเตะสามฟินิกสาม วีล่าสามเฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย บาโบบาโบ ได้เคียวม้าโอบาโบ โอ้ my gosh โอบาโบ fuck that โอ้ my gosh โอบาโบรบาโบร เกมนี้อย่าถึงขั้นที่ผมจะต้องเล่นบีดเลยจริงๆเชี่ย โอ้ยต้องโยกต้องโยกมาฝั่งนี้นะเทลอยู่ฝั่งนี้นะครับยังไงเราต้องเราต้องโยกม้ามาหาเทลนะ แต่จะโยกยังไงให้มันดี ผมมีวิธีอยู่ทุกคน บาโบรโอเคสวยงาม นาคอสวย นาคอสลำไปดิเออ นาคอสเราลำไปก่อนทีนึงก่อนเฮ้ยเฮียไม้ล้มนะ เออหมาสวยครับ ตีหนึ่งทีสองทีโดดทีนึงเชียละ โอ้โหสวยแล้วทุกคน สวยแล้วแม่ง สวยแล้วครับเราโดนเราโดนบีดล้ำเชี่ยสวยแล้ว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 ผมว่าไม่ไหวแล้วว่ะทุกคนแม่งต้อง อย่าต้องบีดจริงเหรอวะ แม่งต้องบีดจริงๆเหรอวะเกมนี้ ไม่อยากเลยนะจริงๆไม่อยากเลยโหเม็ดเบต้า นาคอสเปิดลำเฮียต้องเล่นจริงทุกคน เหมือนจะต้องเล่นบีดด้วยนะเกมเนี้ย สาระเลยไม่ใช่สาหร่ายนะสาระเลยนะ ซีบีเป็นอย่างต่ำครับรอบนี้เพราะว่า ผมดูจากรูปเกมแล้ว damage เราไม่ถึงนะ อืม damage เราไม่ถึงครับมันทำอะไรไม่ได้จริงนะทุกคนในเมื่อ damage ไม่ถึงก็ต้องหาตัวมาเติม damage นะครับ โอเคประมาณนี้แหละ damage ไม่ถึงก็ต้องหาตัวเติม damage นะไม่มีทางเลือกนะครับ มันไม่ทางใดก็ทางนึงอ่ะสี่ตาผมสี่ตาสี่บีดอะอะ ผมมั่นใจว่าบ้านผมก็ไม่ไม่ไม่หมูแล้วกันรอบเนี้ย ผมมั่นใจว่าบ้านผมก็ไม่หมูแล้วกันนะทุกคน แต่ผมแพ้ อืม ผมแพ้สองครั้งติดเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรรู้ป่ะ การเล่นสี่ตาไม่ได้ช่วยให้ทีมเราเก่งขึ้นเว้ยแต่การเล่นหกบีจะทำให้ทีมเราแม่งกลายเป็น God of God Enel จริง การเล่นสี่ตาไม่ได้ทำให้ทีมเราเก่งขึ้นทุกคนจำจำผมไว้เลยนะการเล่นสี่ตาแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยเว้ยจริงๆ แต่ทีมเราจะเก่งได้มีอย่างเดียวเลยคือต้องหกบีทเท่านั้นเลย แต่แม่งขาดตัวเยอะเกินไปเว้ยหกบีทตาเนี้ย แป๊บนึงนะครับผมพยายามกำลังจัดจัดตัวอยู่ว่าจะโยกไปฝั่งไหน ให้มัน work ไงรอบเนี้ยเพราะว่ามัน ตัวมันค่อนข้างที่จะแบบเสียดสีกันเยอะนะอันนี้ขายนะครับนาคอสผมไม่ได้เล่น นาคอสเปิดลำก่อนเลยเป็นตัวแรกที่เปิดลำโอเค หมาโดดโอเคสวยครับ ทีมนี้สามดาวค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะถ้าเกิดเราไม่มีม้าไปสู้ผมว่าเราน่าจะแพ้เลยนะครับ บ้านนี้เก่งจริง เพราะว่ามีตายเกิดด้วยมีมีนี่ด้วยนะ มีตายเกิดด้วยเนี่ยถ้าผมไม่มีม้าไปรับอะยังไงผมก็แพ้นะครับสามดาวทั้งทีม แตกไปหนึ่งนะสามดาวทั้งทีมโดนไปแล้วหนึ่งออกนะ ตุบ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 บ้านนี้แตกแล้วปะ เหมือนจะเจ็บไปแล้วหนึ่งนะทุกคนเราขาดแค่กบอบอบนะครับตัวเดียวเลย ติ้ว ขออนุญาตนะ ขออนุญาตไม่ตลกนะครับรอบนี้ ขออนุญาตไม่ตลกนะรอบนี้นะเพราะว่าเปต้าผมสามดาวผมไม่มีเวลามา สะง้อสะแงะอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับตอนนี้ เปต้าสามดาวผมคือใส่ไกอาทุกคนลองคิดสภาพดิ สามดาวใส่ไกอาทุกคนว่ามันแข็งแค่ไหนอะรอบเนี้ย ยังเหล็กอะ ผมบอกได้คำเดียวว่ายังเหล็กนะรอบเนี้ย ลำเรียบร้อยหายหมดมาโดดสวย โอ้โหพอดีคำมาดำคี เจ็บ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 โอ้โหบ้านแรกเจ็บเลย มาครับคาเวฟยี่ห้าเปต้าสามดาวใส่ไกอาตัดเลือดไม่ต้องนะทุกคนนะเอาแค่นี้พอเร็วๆนะครับ เอาแค่นี้พอนะเปต้าสามดาว โอ้โหเฮียเปต้าสามดาวดูดิไม่ใส่ของ damage เท่าไหร่วะ หกพันเองเหรอทำไมน้อยจังวะ หรือว่าผมหวังหวังสูงกับมันมากไปวะทุกคน ฮะ ผมหวังสูงกับมันมากไปเหรอเกมเนี้ย อืม ใช่เหรอวะ ผมหวังสูงกับมันมากไปจริงดิเกมเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้ผมอาจจะต้องดันมาขึ้นช่องช่องหน้าแล้วนะครับเพราะว่าหลังรอบยี่สิบจริงๆเราต้องดันมาขึ้นหน้าเพราะเดี๋ยว stack มันไม่ทันนะ เบต้าสามดาวจริงๆผมคิดว่าเราไม่น่าจะโดนบ้านไหนแล้วนะ ถ้าบ้านไหนมีม้าเนี่ยเราถ้าบ้านไหนมีม้าฟูเนี่ยผมเล่นเป็นตัดเลือดใส่เบต้าชิ้นเดียวก็พอแล้วนะครับ น่าจะเหลือๆแล้วนะตาเนี้ย โอ้แต่ถ้าตานี้ไม่มีตัดเลือดแล้วแล้วแล้วชนะได้นี่แสดงว่าเปต้าสามดาวแม่งแรงจริงนะ โอ้ชิ้นนี้อะไรเนี่ย อือหือออฟมาใจ ผมว่าเอาสร้อยม่วง ดีกว่าเม็ดให้เปต้า ทอยให้เปต้าสร้อยม่วงให้นาคอสแบบนี้ดีกว่าครับ ได้ทุกตัว ไม่ต้องกลัวใครด้วยอีสีอีสีอี อ๋อฮะแป๊บนึงนะ โอเค อันนี้นาคอสลำเข้ากลาง ลำเข้ากลางเราจะดูลำเอาดิตาเนี้ย โอเค ประมาณนี้แหละไม่น่าโดนครับ แค่นี้แหละ คือผมคิดว่าเปต้าผมมีไกอา มีอ่ามีของกันเยอะไม่น่าล้มนะรอบนี้ เฮ้ยเฮียโดนเหรอวะ เฮ้ยกูโดนเย็ดแค่เหลือเชื่อ โอ้โหทุกคนซวยแล้วเฮีย ต้องเล่นดีๆแล้วนะเนี่ยโดนบ้าน บ้านองคลักษ์แป๊บนึงนะเมื่อกี้เราโดนบ้านนี้ใช่ปะเฮ้ยผมโดนเหรอวะ damage โอ้เฮียนาคอสเก้าหมื่นหก ไอสัตว์นาคอสเก้าหมื่นหก แรงเกิน โอ้สวยแล้วทุกคนเบต้าตัดเลือดก่อน อ่าบ้านนี้ม้าฟูใช่ปะเฮ้ยแต่ถ้าเรา เฮียไม่ได้ว่ะเพราะว่าถ้าเสมอกันหนึ่งหนึ่งเราไม่เหลือเปต้าตัดเลือดเราสู้ไม่ได้ อ่าแป๊บนึงนะครับผมกำลังดูอยู่ว่าเราจะใช้ จังหวะไหนในการเล่นได้ดีมากนะรอบนี้นะแป๊บนึงนะ เท่าที่ผมดูนะเราต้องวางนาคอสไว้ตรงนี้ใช่ไหม ตัวนี้กันตรงนี้ไว้อีกหนึ่งใช่ไหมครับ ตรงนี้กันตรงนี้ไว้อีกหนึ่ง ตรงนี้ อ่า ไว้ตรงนี้ อ่าฮะ ประมาณนี้ นาคอสจะโดดมาลำซ้ายมือ โอเคชนะแล้ว easy easy มาดิเปต้าสามกับม้าของเขา เรียบร้อยเปต้าเป่า เอโคโมคา เอเค เอเคสี่เจ็ด ไม่แตกว่ะเฮีย สวยแล้ว ดอกนี้จริงๆควรจบนะ เชียละ ดอกนี้จริงๆควรจบแล้วนะครับแม่งไม่จบว่ะ ไม่จบดิจบแล้วทุกคน ไม่จบไงไหวเฮียเบต้าสาม อีสี อีสีอีสีอีครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ